ฮัลโหล สวัสดีค่ะ lifestyle by somsa นะคะ วันนี้ซังซ่าจะมี trick อะไรบอกเพื่อนๆนะคะ หมายถึงว่าซังซ่าก็ไป search หาวิธีที่จะทำยังไงให้เรามีสุขในสภาวะหนึ่งบ้านเมือง สถานการณ์บ้านเมือง แล้วก็ โควิดนะคะ มันก็ทำให้เราสภาพจิตเราไม่ค่อยจะดีอะค่ะ ทีนี้ก็เลยไปได้ trick ไอเดีย เกี่ยวกับสภาพจิตนะคะ ก็เลยมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วิธีติดสุขแล้วก็วิธี มองเป้าหมายตัวเองให้ทะลุแล้วก็ลงมือทำนะคะ มาค่ะ ซังซ่าจะมีทริคดีๆมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ ข้อที่1ถ้าอยากมีสุขอย่าลืมทำสิ่งนี้นะคะ เลิกทะเลาะกับตัวเอง เลิกทะเลาะกับตัวเองก็หมายถึงว่าสิ่งไหนเราไม่ชอบก็อย่าฝืนนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะมีสุขก็คนอื่นเขาคิดยังไงก็ช่างเขานะคะ อย่าไปใส่ใจกับคำพูดเล็กๆน้อยๆหรือดราม่าที่เขาอัดมาใส่เรานะคะ เพราะว่า ตัวเราเท่านั้นค่ะว่าเราจะทำได้หรือไม่ทำได้นะคะ เขาเรียกว่าเขาคิดอะไรก็เรื่องของเขา เขาไม่ใช่ตัวเรานะคะ เราจะได้ไม่แบกทุกข์ แล้วก็ ที่มาของความสุขก็คือความสุขมาจากตัวเรานี่แหละค่ะ ไม่ได้มาจากไหน ออกจากใจนี่แหละนะคะ ถ้ามีคู่ดีๆ ลูกดีๆ หรือเพื่อนบ้านดีๆ หรือเป็น มี เฟนที่ดีๆ ก็ถือว่าเป็นกำไรในชีวิตนะคะ แต่ความสุขจริงๆก็อยู่ที่ตัวเรานะคะ แล้วก็เลิกคิดมาก ยิ้มเข้าไว้ อย่าคิดมาก อย่าคิดซ้ำซากนะคะ คืออะไรที่ผ่านไปแล้วเราก็ถือว่าปล่อยไปนะคะ อย่าไปคิดซ้ำกลับไปกลับมาเป็นทุกข์นะคะ ยิ้มเข้าไว้ค่ะ ปล่อยมันไป อะไรที่เรา control ไม่ได้ หรืออะไรที่มันแบกไว้แล้วเรามันไม่เกิดกับ ประโยชน์กับตัวเรา เราก็ต้องปล่อยมันไปนะคะ เขาเรียกว่าปล่อยมันไป <laughs> ลูกค้าบีบแตรใส่ แล้วก็ให้ก้าวต่อไป move on นะคะ ให้เดินหน้าไปว่าเราทำอะไรได้อีกมั่งอะไรเงี้ยนะคะ อย่าไป อยู่กับความหม่นหมองหรือกับสิ่งที่เรา control ไม่ได้นะคะ แล้วก็คิดบวก คิดบวกแล้วก็ตามใจตัวเองนั่นแหละค่ะ ตัวเองคิดอะไรก็อยากจะทำอะไร เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำได้ทำไม่ได้ เราก็ทำไปเลยนะคะ อย่าฝืนใจตัวเอง แล้วก็คิดบวก ไม่แคร์แล้วก็ให้คิดสร้างสรรค์ สิ่งที่ไม่สร้างสรรค์ หมายถึงว่าเขาจะมาตำหนิเราว่า คุณทำไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย คุณไม่มีความสามารถมากพอ ถ้าคุณรู้ว่าคุณใช่คุณทำไปนะคะ คุณอย่าไปแคร์กับ คำพูดของคนนะคะ เพราะว่า เราอะรู้ตัวเราว่าทำได้ความสามารถเราระดับไหนอะไรเงี้ย ความพยายามเราขนาดไหนอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนอื่นเขาจะมาพูดหรือตัดรอนเราเงี้ย เราก็ ตัดไปซะ don't care อะไรเงี้ย ฉันจะทำอะไรประมาณนี้นะคะ ให้มีความมั่นใจ คิดบวกนะคะ แล้วก็ให้คิดว่า เราเกิดมา อายุนั้นแสนสั้นนะคะ อายุไม่ได้100 ปีนี่ก็ถือว่าจำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ก็ถือว่าเราใช้ชีวิตให้รู้คุณค่าวันและเวลานะคะ เนี่ยแหละค่ะ เราก็จะติดสุข เราก็จะมีความสุข เลิกทะเลาะกับตัวเอง อย่าฝืนใจตัวเองบ่อยนะคะ อย่างไปกับแฟนอย่างเงี้ย แฟนอยากกินสเต็กเนื้อ เราอยากกินสเต็กปลา เราก็อย่าไปสเต็กเนื้อกับเขา เราก็ไปตามใจเรานี่แหละค่ะ นะคะ ก็คืออะไรที่มัน ถ้าใจจิตเราบอกว่าไม่ เราก็ให้ถอยอะค่ะ เพราะว่า ตัวเราย่อมรู้ตัวเรา อย่าฝืนนะคะ แล้วก็ คนคิดอะไรช่างเขา ความสุขอยู่ที่เรา เลิกคิดมาก ยิ้มเข้าไว้ ปล่อยมันไป ก้าวต่อไป ตามใจตัวเอง คิดบวก และไม่แคร์สิ่งที่ไม่สร้างสรรค์นะคะ ที่เขาจะมาตัดรอนเรา เราก็อย่าไปใส่ใจนะคะ จงเชื่อในตัวเองอะค่ะ แล้วก็มองโลกในแง่ดี ชีวิตเรามันแสนสั้นนะคะ แล้วก็ถ้าอยากประสบความสำเร็จก็จะมีนะคะ ชี้ผลลัพธ์ต่อตัวเอง คำว่าผลลัพธ์ <laughs> นึกว่าลูกค้ามา ผลลัพธ์ก็คือเรามองทะลุถึงเป้าหมายว่าเราจะทำอันเนี้ย เราจะทำสำเร็จ ทีนี้ให้เราดูที่เป้าหมายว่าเราจะทำยังไง หรือจะไปต่อยังไง เราก็คิดล่วงหน้านะคะ แล้วก็ลงมือทำสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็สังเกตความรู้สึกตัวเองว่า อันเนี้ยมาถูกทางไหม ไม่มาถูกทาง การเริ่มต้นหรือลงมือทำสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะ มันก็คล้ายๆกับ รื้อได้แกะได้อะไรประมาณเนี้ย ยกเลิกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไปแล้วมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกับ สังเกตประสาท สังเกตจิตสัมผัสตัวเองเกี่ยวกับที่สิ่งที่เราทำแล้วลงมือมันดีต่อเราและครอบครัวหรือ คนรอบข้างหรือการตลาดไหมอะไรเงี้ยนะคะ คิดไปด้วย จิตประสาทเราสั่งแบบไหนก็ฟังเขาด้วย แล้วก็ยืดหยุ่นปฏิบัติ ปรับเปลี่ยนวิธีกรรม หมายถึงว่ายืดหยุ่นหรืออันไหนที่เราทำไปแล้วมันไม่ใช่เราก็สามารถแกะรื้อได้แล้วก็ออกมาทำดีๆได้อะค่ะ คือทุกอย่าง มันต้อง คล้ายๆอาศัยความสม่ำเสมอแล้วก็ ความยืดหยุ่นในการปฏิบัตินะคะ เหมือนคล้ายๆกับการทดลองอะเนาะบางทีเราทำไปอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราเป้าหมายเรามันไปซ้ายแต่งานเราออกไปขวาเราก็ต้องแกะแล้วก็เพื่อจะมาแต่งให้ไปทางขวาอะไรประมาณเนี้ยคือว่ายืดหยุ่นไม่ใช่ ซ้ายก็ซ้ายอะไรไม่ใช่นะคะคือสามารถยืดหยุ่นการปฏิบัติได้ถ้าอันไหนมันไม่ใช่เราก็ ปรับโหมดปรับอะไร เกี่ยวกับงานนะคะ คือการยืดหยุ่นยืดหยุ่นก็คือ ไม่ตึงเกินไปไม่เป๊ะเกินไปอะค่ะ ลงมือทำด้วยจิตที่ยอดเยี่ยมก็คือจิตใจที่ของเราที่มุ่งมั่นแล้วก็อารมณ์ดีแล้วก็ชอบในสิ่งที่ทำอะค่ะ อย่างเงี้ยมันจะไป ได้สวยอะค่ะ คืองานจะออกมาดีหนึ่งใจรักสองลงมือทำเมื่ออารมณ์ดีแล้วก็ สมองเปิดอะค่ะ นี่แหละ นะคะคือ วิธีที่จะประสบผลสำเร็จก็คือชี้ผลลัพธ์ก็คือดูว่าเราทำอย่างนี้เราจะได้อะไรกลับมาแล้วก็เราจะสร้างสรรค์อะไรเพื่อคนอื่นหรือมนุษย์ร่วมชาติมั่งอะไรเงี้ย แล้วลงมือทำสม่ำเสมอสังเกตประสาทสัมผัสของตัวเองแล้วก็ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลงมือทำจิตใจที่ยอดเยี่ยมนะคะพวกที่ หาเป้าหมายตัวเอง ขอบคุณนะคะอยากจะมีสุขก็ให้ ทำตามนี้แหละค่ะ จะได้ ลูกค้ามาค่ะขอบคุณนะคะ See you next to see you next clip ค่ะ